สื่อเกาหลีครับไม่ happy ครับหลังจากทีมชาติเกาหลีไม่สามารถเอาชนะทีมชาติไหนได้เลยหลังจากที่เอาชนะทีมชาติไทยไปได้นะครับโดยมีการตั้งหัวข้อว่าหลังจากเอาชนะทีมชาติไทยได้โมราเลสก็ตกต่ำลงอีกครั้งสิ่งสำคัญก็คือต้องรักษาโมเมนตัมต่อไปและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรสื่อเกาหลีจะจัดหนักจัดเต็มแค่ไหนและความรู้สึกของแฟนๆเกาหลีจะคิดเห็นกันอย่างไรวันนี้เกอร์รวบรวมสรุปมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอย่างที่พวกเราทราบกันนะครับว่าทีมชาติไทยของเรานะครับก็ได้พ่ายแพ้กับทีมชาติเกาหลีไปในนัดที่สี่ในสนามแรกนะครับและแน่นอนว่าตอนนั้นนะครับเป็นการปลุกนะครับแฟนๆเกาหลีเนี่ยให้ลุกขึ้นมาอีกครั้งนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยก็หวังที่จะชนะในเกมถัดๆไปนะครับแน่นอนว่าในสนามที่สองเนี่ยเกาหลีทำผลงานได้ไม่ดีนักนะครับในการที่พวกเขาแพ้สี่นัดรวดนะครับแต่จะบอกว่าทำผลงานได้ไม่ดีจริงๆก็แอบพูดได้ไม่เต็มปากสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าในเกมที่พวกเขาเจอกับบัลแกเรียเนี่ยพวกเขามีโอกาสที่จะชนะบัลแกเรียได้นะแต่สุดท้ายก็แพ้ไปสามต่อสองนะครับแล้วก็มีการแพ้โปแลนด์ไป สามศูนย์ จนสุดท้ายครับพวกเขาก็มาแพ้อีกสองนัดที่เหลือในการแพ้ตุรกี สามศูนย์ และการแพ้แคนาดา สามศูนย์ นะครับทำให้ตอนนี้ครับสถานการณ์ของทีมชาติเกาหลีเนี่ยไม่สู้ดีเลยครับเพื่อนๆแข่งมาแปดนัดชนะเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับแน่นอนครับว่าทางกระแสทางสื่อแล้วก็แฟนๆกีฬาเนี่ยค่อนข้างที่จะจัดหนักเรื่องนี้พอสมควรนะครับโดยทางสื่อเกาหลีครับเขาบอกประมาณว่าทีมชาติเกาหลีนะครับหลังจากที่ชนะทีมชาติไทยแล้วเนี่ยพวกเขาก็มีเกมที่เจอกับบัลแกเรียและแน่นอนว่าพวกเขาเนี่ยสามารถเก็บไปได้สองเซตนะแต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ให้กับบัลแกเรียและทำให้ทีมชาติเกาหลีครับพ่ายแพ้ในนัดต่อๆไปนะครับในการเจอกับโปแลนด์ตุรกีและแคนาดานะครับแน่นอนว่าพวกเขาเนี่ยก็แพ้สี่นัดรวดเลยนะครับในการที่แข่งขันสนามที่สองนะครับทำให้เกาหลีตอนนี้ตกมาอยู่ที่อันดับ สามสิบเก้า ของโลกนะครับและแน่นอนครับว่าทางสื่อเกาหลีนะครับเขามองว่าตอนนี้นะครับทางฝั่งของทีมชาติเกาหลีเนี่ยต้องดึงแรงกายแรงใจดึงความมั่นใจกลับมาให้ได้นะครับทั้งเกมลุกและเกมรับกลับมาทำผลงานให้ดีให้ได้ไม่เช่นนั้นนะครับพวกเขาก็อาจจะทำผลงานได้ไม่ดีและสิ่งสำคัญก็คือต้องสลัดความหดหู่อารมณ์หดหู่เนี่ยออกไปให้ได้นะครับอะไรนี่ก็เป็นในเรื่องของสื่อเกาหลีนะครับที่ได้วิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้นะครับแน่นอนว่าในเรื่องของแฟนๆกีฬาเนี่ยครับพวกเขาก็ค่อนข้าง happy นะตอนแรกที่เอาชนะทีมชาติไทยได้นะครับพวกเขาบอกว่าเนี่ยแหละเกาหลีกลับมาแล้วนะครับแล้วนัดที่สองเนี่ยพวกเขาก็ ตั้งเป้าหมายในการเจอกับบัลแกเรียต้องชนะให้ได้นะครับจริงๆแมตช์บัลแกเรียเกาหลีเนี่ยแอดก็บรรยายอยู่นะต้องพูดกันตรงๆว่าเกาหลีก็มีทิศทางที่ดีนะครับที่จะสามารถเอาชนะบัลแกเรียได้นะเพียงแต่ว่านะครับในช่วงท้ายๆเซตนะครับในเซตที่สี่เซตที่ห้าเนี่ยเกาหลีไม่สามารถปิดเกมได้แล้วก็ไม่สามารถครองโมเมนตัมให้กลับมาเป็นทางฝั่งของเกาหลีได้นะครับสุดท้ายก็แพ้บัลแกเรียไปสามต่อสองถามว่าเป็นสิ่งที่น่าเสียดายไหมโอ๊กมองว่าก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะเพราะว่าตัวทีมชาติเกาหลีเองเนี่ยโอ๊กมองว่าถ้าพวกเขาชนะสองนัดติดเนี่ยพวกเขาจะทำให้โมเมนตัมศรัทธาของแฟนๆกีฬาเนี่ยกลับมาได้อย่างแน่นอนครับเพื่อนๆแต่ว่าพอพวกเขาแพ้ให้กับบัลแกเรียแล้ว คู่ต่อสู้ต่อไปของพวกเขาเลยครับก็เป็นอย่างตุรกีโปแลนด์แล้วก็แคนาดาเนี่ยมันเป็นอะไรที่หนักมากๆครับเพราะฉะนั้นพวกเขาพลาดพลั้งนะครับในการที่แพ้บัลแกเรียจริงๆครับโอ๊คเชื่อว่าถ้าเขาชนะบัลแกเรียได้เนี่ยสถานการณ์ของพวกเขาจะดีขึ้นอย่างมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นศรัทธาของแฟนวอลเลย์บอลรวมถึงนะครับขวัญและกำลังใจของนักกีฬานะครับทีนี้ Oaker ขอเท้าความไปก่อนหน้านี้ครับที่ทีมชาติเกาหลีเนี่ยสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้นะครับแน่นอนว่าตอนนั้นเนี่ยศรัทธาของแฟนๆวอลเลย์บอลเกาหลีเนี่ยกลับมาในระดับหนึ่งเลยนะครับเขาบอกว่าเกาหลีเนี่ยเริ่มนับหนึ่งใหม่ได้แล้วนะครับในการได้รับชัยชนะนะครับซึ่งแน่นอนว่าในตอนนั้นนะครับพวกเขาก็หวังที่จะชนะทางด้านของบัลแกเรียนะครับแต่พอทำไม่ได้เนี่ยเขาเรียกกระแสเกาหลีเนี่ยก็ค่อยๆ drop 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 ลงมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็แน่นอนว่าครับทีมชาติเกาหลีในตอนนี้ครับถ้าถามว่าเล่นดีขึ้นจากปีที่แล้วไหมจากปีก่อนๆไหมเนี่ยโดยส่วนตัวที่โอ๊คบรรยายที่โอ๊คดูมานะครับก็ถือว่าทำได้ดีขึ้นนะจังหวะวิธีการเล่นเนี่ยโอ๊คว่านักกีฬาของเขามีการพัฒนาขึ้นนะครับการเล่นเกมรับเนี่ยโอ๊คว่าดูดีขึ้นเลยนะส่วนในเรื่องการเล่นเกมรุกครับก็มีหลายๆจังหวะที่พวกเขาทำได้ดีพวกเขาตัดสินใจได้ดีนะครับแต่ก็ต้องยอมรับกันจริงๆว่าด้วยณขณะนี้ครับถ้าจะให้ทีมชาติเกาหลีเนี่ย comeback กลับไปผลงานแบบเท่ากัปตันคิมเนี่ยโอ๊คว่าก็น่าจะลำบากพอสมควรนะเพราะว่าตอนนั้นนะครับกัปตันคิมทำไว้เนี่ยมาตรฐานสูงจริงๆแต่ว่าตอนนี้ครับทีมชาติเกาหลีใต้ถามว่าทำผลงานจะเป็นอย่างไรในอนาคตเนี่ยโอ๊คว่าพวกเขาก็ต้องควานหาความสม่ำเสมอให้ได้เช่นเดียวกันนะครับในการเจอทีมที่พวกเขาพอสู้ได้อย่างบัลแกเรียแบบนี้พวกเขาจำเป็นที่จะต้องชนะแต่ว่ามันกลายเป็นว่าพอพวกเขาไม่ชนะบัลแกเรียหนทางที่ทีมชาติเกาหลีเนี่ยจะชนะต่อไปใน วี เอ็น แอล เนี่ยพูดกันตรงๆมันก็ยากมากๆนะครับโดยในสนามที่สามครับทีมชาติเกาหลีเนี่ยเจอค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรนะครับในแต่ละทีมเนาะโดยการเปิดสนามเนี่ยพวกเขาต้องเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับต้องบอกเลยว่าหนักหน่วงแน่ๆครับส่วนในนัดที่สองเนี่ยโอ๊คมองว่าทีมชาติเกาหลีพอก้อมแก้มได้นะในการเจอกับฝรั่งเศสครับโอ๊คมองว่าด้วยประสบการณ์ของทีมชาติเกาหลีเนี่ยโอเคแหละผลงานอาจจะไม่ดีแต่ประสบการณ์ใน วี เอ็น แอล เนี่ยเกาหลีมีมากกว่านะครับการเจอฝรั่งเศสโอ๊คว่าเกาหลีพอก้อมแก้มได้บ้างเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าจะไม่สามารถสู้ฝรั่งเศสได้เลยนะครับแต่ว่าโอ๊คว่าเกาหลีมีโอกาสได้เซตแล้วถ้าทำผลงานได้ดีจริงๆเนี่ยจะลุ้นถึงชนะโอ๊คว่าก็ลุ้นได้นะครับแต่ก็ต้องดูฝรั่งเศสด้วยครับเพื่อนๆว่ามาฟอร์มไหนนะเกิดมาฟอร์มวันเดียวกับที่เล่นกับไทยก็เหนื่อยแน่ๆครับสำหรับเกาหลีนะแล้วก็นัดที่สามครับเจอกับอิตาลีอันนี้ก็ค่อนข้างหนักครับก็น่าจะลำบากสำหรับเกาหลีนะครับแล้วนัดต่อไปนะสุดท้ายเนี่ยก็จะเจอกับทางด้านของเนเธอร์แลนด์นะครับในมุมมองของโอ๊คการเจอเนเธอร์แลนด์ก็ถือว่าเกาหลีได้ลุ้นเซตนะแต่ว่าถ้าจะลุ้นชนะเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าลำบากเพราะว่าเนเธอร์แลนด์เองพวกเขาก็ลุ้นตั๋วในการไปโอลิมปิกด้วยนะครับก็ถือว่าเจอเกมที่หนักเลยครับถ้าจะมองถึงการที่ชนะเนี่ยก็คงต้องมองที่เกาหลีจะเจอกับฝรั่งเศสนะครับน่าจะเป็นอะไรที่ลุ้นได้มากที่สุดนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปครับฝรั่งเศสถ้ามาฟอร์มเดียวที่เจอกับทีมชาติไทยก็ ตัวใครตัวมันครับสำหรับทีมชาติเกาหลีโอ้เพราะว่าฝรั่งเศสแกมาเนี้ยบเหลือเกินตอนเจอกับทีมชาติไทยนะครับดีนะที่เราอาศัยประสบการณ์และยังเอาตัวรอดไปได้อยู่นะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดครับที่โอ๊คนำมาฝากเพื่อนๆนะครับอัปเดตกันสักนิดนึงนะครับสำหรับทีมชาติเกาหลีเนาะในการที่พวกเขาเนี่ยก็พ่ายแพ้สี่นัดรวดในสนามที่สองนะครับจริงๆพวกเขาก็ถือว่าตั้งความหวังไว้สูงพอสมควรนะครับในสนามที่สองอย่างน้อยก็น่าจะเก็บบัลแกเรียได้เนาะเพราะว่าทำผลงานที่ดีกับทีมชาติไทยนะครับแต่พอเก็บไม่ได้กระแสของทีมชาติเกาหลีเนี่ยก็ถือว่าหนักหน่วงแล้วก็รุนแรงพอสมควรเลยนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่โอ๊คนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับและอย่าลืมนะครับวันนี้เพื่อนๆนะวอลเลย์บอลทีมชาติไทยนะครับทีมชายนะครับเจอกับคาซัคสถานเวลาบ่ายสามโมงครึ่งนะครับดูไปRapไป by Oaker บรรยายเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆน่าจะเข้ารายการสักประมาณบ่ายสามนะครับก็อย่าลืมนะครับเข้ามาร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจทัพนักกีฬาวอลเลย์บอลผู้ชายกันนะครับวันนี้จัดหนักจัดเต็มถ้าชนะคาซักได้เข้ารอบทันทีไปเจอกับออสเตรเลียนะครับเพื่อนๆยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยกันนะครับทั้งทีมชายทีมหญิงและชุดเยาวชนทั้งหมดนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับสนับสนุนโดยประกันภัยไทยวิวัฒน์ชวนเพื่อนเชียร์ทีมชาติไทยชวนเพื่อนใช้ประกันรถเปิดปิดนวัตกรรมประกันภัยเพื่อความสบายใจของทุกคนคิดค่าเบี้ยตามเวลาที่ขับจริงไม่ขับไม่ต้องจ่ายช่วยประหยัดค่าประกันได้สูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะขับมากขับน้อยหรือไม่ค่อยได้ขับก็คุ้มใช้งานง่ายเปิดปิดอัตโนมัติด้วย ที วี ไอ Connect คุ้มครองครบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีอู่ซ่อมมาตรฐานกว่า หนึ่งพัน แห่งทั่วประเทศโปรโมชั่นพิเศษคิดเผื่อเพื่อเพื่อนชวนเพื่อนใช้ประกันรถเปิดปิดวันนี้ได้ทั้งรับได้ทั้งลดเพื่อนได้ส่วนลดถึง หนึ่งพัน บาทส่วนคุณผู้แนะนำจะได้รับคูปองไปเติมน้ำมันฟรีๆ หนึ่งพัน บาทเช่นกันตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อนๆที่สนใจดูรายละเอียดได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยวิวัฒน์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์ สอง สองศูนย์ เจ็ดพัน ประกันภัยไทยวิวัฒน์คิดเผื่อเพื่อทุกชีวิต